เดี๋ยวนะครับ เอ้า ผม อันนี้พรีเซนเตอร์เจ้าแรกนะพ่อสิงห์ผมตั้งผมติดตาราคาให้แล้ว
ครับ
พ่อมูนี่เขามายังพ่อมูนี่
ฮะ
มูนี่เขามายัง
มื้อนี้มาเบิ่งงัวควายงามเพิ่นเพิ่นมา
อันนี้ก็ได้เดี๋ยวให้น้อง
นั่นก็มาซองเบิ่งว่าตัวใดมันสิดีตัวใดสิไปพอก็มาซองเบิ่งพอได้ไปเว้าให้พี่น้องฟังนะ
พ่อเชื่อว่ามูนี่ผมมาหางานให้พ่อแล้ว
แม่น
มูนี่พ่อจะเป็นพรีเซนเตอร์ของศูนย์น้ำเชื้อทำเนียบฟาร์มไทย
ครับ
พ่อเอาบอกว่าทำเนียบฟาร์มไทย
ทำเนียบฟาร์มไทย
เอาคือบอกชัดใส่ผมที่นี่
เออ พอพอกั้นไว้มันออกแถวว่องแน่ลูก
แมนปะครับ
เอาเบอร์โทรน้ำนะพ่อเบอร์โทร
แมน
เดี๋ยว
น้ำนะ
ศูนย์
เดี๋ยว
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดหก
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเบอร์โทรทำเนียบ
โอ้เบอร์โทรลูกว่ะ
แมนครับ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาเดี๋ยวทำเนียบฟาร์มไทย
ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์
โทรหาศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดแปดสองหนึ่งห้าห้าสองครับ
ครับผม
ทำเนี่ยฟาร์มไทยทำอะไรบ้างครับพี่
ครับ
ขายน้ำเชื่อครับผม
ขายน้ำเชื้อ
เป็นศูนย์จำหน่ายนะ
ครับผมมีทุกสายพันธุ์ครับผม
มีถูกสายพันธุ์เลย
ครับผมครับ
น้ำเชื้ออะไรบ้าง
น้ำเชื้อวัว มีน้ำเชื้อ
น้ำ
ควายมีครับ มีควาย
มีควาย
มีวัว
มีควายมีวัวมี
วัวเนื้อ
ครับ
ทุกอย่าง
มีครับ
มีทุกอย่างเลยบริการส่งทุกอย่างเลยนะครับเนาะ
โอ้
ครับผม
คันที่ห้าเพิ่นติดต่อน้ำเชี่ยพ่อเพิ่นเคยโทรหาตั้งแต่พ่อคันขายหัวอาหารก็โทรหาพ่อพ่อบ่ได้เป็นผู้ขายนะแต่ว่า
บริการส่งทั้งบขสครับ
ครับ
วันนี้คันพ่อจังสิโทรติดต่อทางนี้เนาะ
ครับ
หาเพิ่นโทรใส่พ่อเนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่นโทรใส่ดูนะ
ครับ เอาพ่อ
ครับ
มื้อนี้พ่อคิดว่าพ่อเป็นดาราดังป่ะพ่อมื้อนี้
ว่ามันคักเติบอยู่ดอก มาจอดรถตั้งคุณน่ะรถตู้คันหนึ่งเรียนมากก็จอดขอถ่ายรูปในพ่อมัน ว่าสิถ่ายไปดีไปตัวเนาะ
<laughs> ครับ เอามื้อนี้นะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดนะครับต้องการน้ำเชื้อวัวควาย
โอ้
ราคา ราคาไงครับพี่ต้อมครับ
ตัวนี้เนี่ยราคาเกษตรกรนะครับ มีทุกสายพันธุ์ครับ
ครับ
เออ
น้ำเชื้อเนี่ยเราขายราคาเท่ากับเจ้าของถ้าขายเท่ากับหน้าฟาร์มเลยครับ
ครับ
ครับ เลือกใช้ได้ทุกทุกที่นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสายเหนือสายใต้ครับ แล้วก็สายอีสานครับผมตัวนี้
ครับ อ่าโอเคนะครับ
ครับ
ครับ
พ่อเป็นไหนพ่อมือนี่มาเบิ่งแล้วมีง้วงามมาโตพ่ออยู่นี่
พอสังเกตแล้วมันก็งามหลายตัวงามคู่ตัวงามไปคนละรูปแบบครับ
ครับ
ครับ
นี่จะรวมงานไหมนะพ่อเนาะ
ครับ
เอานะครับ บอกเลยว่าธรรมดามันนี่นะพ่อเนาะ
เออว่าธรรมดาครับ
เอาพ่อมื้อนี้ดีใจบ่นี่งานแรกคนที่ให้
ดีใจครับ
พ่อได้เป็นพรีเซนเตอร์ดีเนี่ย
ครับ แล้วก็ภูมิใจครับ
ภูมิใจ
ครับ
เอา <laughs> พ่อมานี่คาถาเฮ็ดในคนที่ได้ขายดี
เอาขึ้นเลย
นะ
บอกคาถาคนนี้ในที่ได้ขายดี
คาถา
แมนครับ
อันอันอันขายอันนี้บ่บ่บ่ได้เกี่ยวกับคาถาบ่บ่บ่ได้ไปหาตัวคนหรอกครับ อันนี้เพราะว่าเพิ่นเบิ่งในลูก ถ้าตัวใดมันทรงลูกดีเพิ่นก็ติดตามครับ
ครับ
ครับ เพราะว่าอันนี้มันสิออกมาเห็นเห็นเลยนะครับบ่ได้ตัวอันเนี้ย
ครับบ่ได้ตัว
เออคือตัวใดคือตัวนั้นไหมครับ
ครับแสดง
อืมเว้นแต่ว่าผู้หมอเอาไปแล้วสิไปตัวเท่านั้นครับ แม่นบ่ครับแต่ว่า
ครับ
คือว่า
น้ำเสียเพิ่นบ่ได้โกหกและหลอกลวงครับ
ครับ
ครับ
เอา
ใช่
อืม
เอาพี่ต้อมฝากฝาก
ครับผม
FC หมูหันหน่อยครับ
ครับผม ผมผมฝากหน่อยนะครับเอ่อศูนย์น้ำเชื้อทำเนียบฟาร์มไทยนะครับ บริการจำหน่ายน้ำเชื้อทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเชื้อวัว
ครับ
น้ำเชื้อควาย Beefmaster Charolais มีหมดทั้งเอ่อเป็นน้ำเชื้อนำเข้า แล้วก็น้ำเชื้อที่พ่อพันธุ์ที่มาอยู่ในเมืองไทย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นน้ำเชื้อที่เป็นพ่อพันธุ์ในเมืองไทยครับ
ครับ
ทุกอย่างขายในราคาเกษตรกรนะครับ
ครับ
หลอดทุกหลอดเรารับประกันให้ทุกหลอดนะครับ
ครับ
ไม่ว่าน้ำเชื้อถ้ามีปัญหาอะไรเรารับเคลมให้นะครับ
ครับ
ขอให้มั่นใจนะครับในบริการของเรานะครับ
ครับขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
มั่นใจเลยล่ะครับ ครับ
เบอร์โทรติดต่อของศูนย์น้ำเชื้อทำเนียบฟาร์มไทยนะครับ เบอร์ผม 0 9 1 7 8 2 1 5 5 2 ทวนอีกทีนะครับ
ครับ ครับ
0 9 1 7 8 2 1 5 5 2 ครับผม
ครับ เอาพี่ต้อมครับวันนี้
ครับผม
ครั้งแรกที่ที่พ่อเสียงเทวสนามมาเนี่ย
ครับ
นะครับ ผมขออนุญาตพี่ต้อมมอบค่าสปอนเซอร์แกเลยครับ
โอเค
อาจารย์ผมบอกนะพ่อ
ครับ
ครับ
ได้เงินอีกนี่
เอา
เสร็จเลยนะครับพ่อครับผม
เอาพ่อนี่ อันนี้ผมไม่ได้หาค่าใช้จ่ายเลยเนี่ย
ครับ
ครับครับ
เอาพ่อ
ครับ
เอาวันเพนเอาเงินให้แล้วขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากคร
คร
ขอบัคุ
บ
ับ
ณครับ ขอให้รวยๆพ่อมันนี่ให้ให้พรเนี่ย
ครับ ขอให้รวยๆเด้อ
ครับครับ
เออทำอันใดสิ่งใดขอให้ได้สมความปรารถนา เออความเจ็บใจได้ความไข่ใจมีอันตรายไปถูกจะมีมาตองเด้อคอยสั่งเนี่ยสั่งตัว
อ่าถูกเลย
ขอบคุณหลาย ๆ
ครับ ขอให้พี่ต้องไปรวยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทุกเลยครับครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ